สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันกับ Signature Film นะคะ ซึ่งทุกคนมีเรื่องเล่า คราวนี้จะไม่เกี่ยวกับเรื่องของบริษัทแล้ว จะเป็นเรื่องของที่ทุกคนเจอมา หรืออาจจะเป็นเรื่องที่มีคนที่รู้จักเล่าให้พวกเราฟังนะคะ เดี๋ยวคนแรกที่จะเล่าก็คือทิกเกอร์ค่ะ
ก็เรื่องที่เกอร์จะเล่า มันไม่ใช่เรื่องที่เกอร์เจอกับตัว เป็นเรื่องที่เพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งครับ เกอร์ขอใช้นามสมมติละกันเป็นไอออฟ ไอออฟกับ ที่บ้านมันไป ทำบุญที่วัด ซึ่งพอทำบุญอะไรเสร็จเนี่ย ที่หน้าวัดเนี่ยมันก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวออฟกับครอบครัวก็มากินก๋วยเตี๋ยวที่ หน้าวัด ที่บ้านเนี่ยพ่อกับแม่ของไอออฟเนี่ยก็แบบก็เห็นแบบไอออฟแม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้แบบเหมือนมันก็มองไปรอบๆรอบๆอะครับแล้วเสร็จปุ๊บก็หลับตาปี๋เลย แล้วหันก็มองอีกมันก็หลับตาปี๋อีก อย่างเงี้ย ซึ่งแบบพ่อแม่ก็งงก็เลยพาเข้าไปวัดไปให้หลวงพ่อดูหลวงพ่อก็แบบบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไร ไอออฟเนี่ยมันก็คือมันก็หลับตาไม่ยอมลืมตามาแบบไม่ยอมลืมตามาตลอดเลยจนแบบ พ่อกับแม่เนี่ยก็พาไปวัดนู้นวัดนี้ก็ไม่หายสักทีจนแบบ พาไปหาหมอผีที่เขมร ซึ่งหมอผีที่เขมรเนี่ยเขาก็บอกว่าไอออฟเนี่ยมันโดน เหมือนแบบเจ้ากรรมนายเวรตามตั้งแต่แบบเหมือนชาติที่แล้วอะไรประมาณนี้ครับ มันจะเอาไอออฟเนี่ยไปอยู่ด้วยจะเอาไปอยู่ด้วยให้ได้ ไม่มีทางแก้สุดท้ายเลยไอออฟมันฆ่าตัวตายครับ ระหว่างที่ ไอออฟเนี่ยมันนั่งรถกลับบ้านจากเขมรการกับพ่อแม่เนี่ยพ่อแม่ก็ถามว่าแบบเฮ้ย ออฟเป็นไรลูกอะไรประมาณนี้ทำไมแบบไม่ลืมตาเลย ออฟก็เล่าให้ฟังถึงตอนที่แบบอยู่หน้าวัด ว่าแบบ ที่มันตอนที่มันแบบมองออกไปรอบๆเนี่ยมันก็เห็นแบบว่า คนปกติแหละครับเดิน เดินตัดไปตัดมาแต่งตัวปกติแต่ว่ามันเห็นอยู่คนคนหนึ่ง เหมือนเป็นแบบเป็นขอทานนะครับ ก็เดินเดินเดินมาเสร็จปุ๊บมันก็หันมามองอย่างเงี้ย หันมามองหน้าไอ้ออฟอย่างเงี้ย แล้วเสร็จปุ๊บก็แบบอยู่ดีก็แบบ เข้ามาอย่างเงี้ยแล้วแบบคือ อะไรประมาณนี้ครับ
สุดท้ายก็คือจบด้วยที่ว่าคนชื่อออฟคือเขาเสีย
ใช่เขาฆ่าตัวตาย
คือเขาไม่สามารถทนกับการที่มีภาพนั้นติดตาอยู่ได้
ใช่ ใช่ครับ
โอเคค่ะ งั้นต่อไปคนที่สองที่จะเล่าเรื่องก็คือ แดนค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องของแดนกัน
เมื่อกี้เลยที่วอร์มพูดเหรียญใช่ปะเรื่องป่าเรื่องอะไรเงี้ย อันนี้เป็นเรื่องเล่าที่ไม่ใช่เจอกับตัวครับแต่เป็นเรื่องเล่าของพันเปียก พันเปียกเนี่ยคือเขาเป็นคนชอบเดินป่าครับ ใช่ คือเขาก็เดินป่าแล้วจังหวะนั้นมันคือมันมืดมากในตอนนั้นมันมืดมากๆครับคือพันเปียกเนี่ยเขาก็ เป็นนายพรานนะฮะเดินในป่าคนเดียวอะไรเงี้ย แล้วมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งเวลาประมาณเที่ยงคืนครับมันมืดแล้ว มืดมากอะไรเงี้ย ตาแดงๆเลย พันเปียกก็นั่งอยู่ตรงนั้นตาแดงเลยฮะ ตาแดงมาเลยอะ เออพันเปียกตาแดงเอาน้ำยาหยอดตาหยอด ไว้ก่อนอันนี้ไม่ใช่เรื่องตลกขำทำไมอะ เออตามันแดงอยู่ในป่าขำทำไม มันอยู่ในป่าพันเปียกอินเออพันเปียกอยู่ในป่าตาแดงหย
อินไง inner
เราอย่าพูดหยอดตาเด็
อดตามันหยอด
ถามจริงว่าเล่ามาไม่ได้ต้องการให้ขำหรอก็ขำให้
ละเอียดอันนี้เล่าละเอียดเลย
อ๋อโอเคอ่ะ
หยอดตาสักพัก พอตาก็แบบเริ่มหายแล้ว เวลาตี 2เป็นเสียงแบบ
เฮ้ยผีเหรอ
แมงเม่า
งูเห่า
เมื่อกี้เตรียมมุกกันนะเห็นไหม
งูเห่า สักพักเป็นเสียงกันหน่อยงูเห่าละ
อืม อืมอืม
ผ่านไปสักพักเป็นเสียงดังชุบแล้วพันเปียกอ้า
ผีเหรอ
งูเห่ากัดขาไอ้เหี้ย ตัวเมื่อกี้เลยกัดขา
เออ
พันขาละพันขา
อ่าพาไงต่อไงต่อ
ตี 4
อ่ะ
เชื่อไหม เป็นเสียงเดิมเลย
ผีเหรอ
งูเห่าตัวเมื่อกี้แหละไอ้สัตว์
เอ้า อ่ะ
ไอ้เหี้ยพันเปียกตาย
เอ้า
จบ
จบเฮ้ยแต่มีอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะ
เรื่องนี้นี่เป็นโอ้ยสมัยตั้งแต่คุณแม่เลยบ้านสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นบ้านไม้
อ่า
แล้วคือสมัยนั้นเนี่ยมันเป็นแบบถ้าคนรู้จริงๆคือสมัยก่อนคือบ้านมันจะแบบ ไม่ได้แบบปิดมืดขนาดนั้นมันจะเห็นข้างนอกบ้างอะไรเงี้ยแล้วคือแม่ผมมานอนตรงประตู
อ่าฮะ
จังหวะนั้นคือมันประมาณ ตี 3แล้วกว่าๆอะไรเงี้ย
อ่า
คือเป็นเงาวันผ่านฮะเดินผ่านประตูซึ่งแม่ผมนอนอยู่ อะไรวะอะไรเงี้ยซึ่งแม่จะเหมือนผมหรือว่าผมเหมือนแม่ก็ไม่รู้ผมเหมือนแม่แหละนะคือก็เลยแบบชอบอยากรู้เรื่องแบบอยากให้ชัดเจนว่าคืออะไรอะไรเงี้ยแม่ก็เลยลองไปดู ก็ไม่มีอะไรเงี้ยก็เลยกลับเข้ามานอนต่อ สักเป็นเสียงแบบวีด ยามเป่าหวีดหน้าหมู่บ้าน เป่าหวีด มันตี 3แล้วไงคือยามก็เป่านกหวีดไง
อ่าฮะอ่า
ถามคำเดียวมีผีไหมเรื่องเนี้ย
อ่า
โอ๊ยสุดยอดอันเนี้ย
อ่าอ่าต่อ
เป่านกหวีดเชื่อไหมแม่ว่าอุ้ย อ๋อยามนี่หว่าแม่ก็เลยนอนต่อสักพักเป็นเงาเดิมเลยผ่านไปฟึบอันนี้แม่แบบต้องชัดเจนละคือแม่ต้องไปดู
อ่าอ่า อ่าฮะ
เป็นเงาผู้หญิงผมสั้นปะ
ผมยาวพี่
ผมยาว
ผมยาวเลย
อ่ะ
สูงด้วย
สูง
ใส่เสื้อสีดำ
สีขาวพี่ คนละเรื่องผมเนี่ย
คนละเรื่องคนละเรื่อง
คนละเรื่อง มาได้ไงอะ
แต่กล้องตลก
ตาดำยังอยู่
ตาขาวเลยตาขาวแล้ว
เอ้าไม่ตาดำหรอมีโบแดงปะ
มีโบกน้ำเงินอะไรคนละเรื่องผมเนี่ย
ไม่ใช่โบแดงเหรอ
ปากแดงเลย
ปากดำดูบุหรี่เยอะอะไรกันพี่เนี่ย
คนละเรื่องละ
คนละเรื่องนั่นแหละ จังหวะนั้นเลยคือแม่ผมก็เลยอยากรู้นี่เข้าเรื่องต่อได้กูสุดยอดจริงว่ะ
ครับ
คือแม่ก็เลยอยากรู้แม่ก็เลยวิ่งออกไปดูเป็นสูงสูงเลยสูงแบบ เปรต แม่ เปรตแต่ในใจแม่ จริงไหมวะแม่ก็เลยเดินเข้าไปใกล้ ดึงขนขาเปรตอะ ขนขาได้ไหมแล้วไต่ขึ้นไป
<laughs> คนขา
ไต่เลย แล้วก็ใช้แบบเฮือกสุดท้ายคือสุดแรงเลยก็ชากตัวอย่างแรงขึ้นไปจับตรงเอวเปรต
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ไต่ขึ้นไปมันจะมีขนหน้าท้องไงไต่ขึ้นไปจงไปจับหน้ามันแล้วก็ถามอะเปรตใช่ไหม
อ่าฮะ อ่า
เออแม่กูถามว่าเปรตใช่ไหม
อ่า
เปรตพูดไม่ได้เปรตปากเล็ก
อ่า
แม่ก็เลยชัดละเปรตละ
อืม
แม่เลยปีนลงมาแล้วก็หันกลับไปทางเปรตใช่ไหม
อ่าฮะ แล้วเป็นไง อ่าฮะ
มันก็ยักหน้าโอเคแม่กูนอนฝันดีเลยวันนั้น
โอ้โห
เพราะรู้ไงว่าเป็นเปรต
อ่า
แม่กู
รู้แล้ว
ค้าข้างใจมานาน
อันนี้รู้แล้วอันนี้จริงจังนิดนึง
นี่แล้วผมกลัวเลยเนี่ย
จริงๆแล้วอ่ะพี่ตั้งแบดไว้อ่ะ
เออ
เขาต้องเอาเรื่องแดนไปแต่ง
ใช่
อ่า
แค่นี้แหละ
กลับมาเรื่องเปรตกูดีกว่า นะกลับมาที่เรื่องเปรตกูดีกว่าดีสุดละ
เออ
เป็ดมือเล็ก
จบไหมคะ
มือใหญ่เป็นใบลาน
ๆตัว
เตี้ย
ผมสั้น
เมื่อกี้เอาไปแล้วผมยาวสิ
เออ ผมสี
ๆผมสีแดง
สีขาวแก่แล้ว
อ๋อ
คนละเรื่องกับผมอะไรพี่อะ
อืม
หน้าจีนๆนะ
เฮ้ย
ญี่ปุ่นอะไรวะเนี่ย
ญี่ปุ่นเสร็จแล้วต่อ
เป็ดญี่ปุ่นเป็ดปะ
อินเดีย
ชอบญี่ปุ่น
ชอบ ญี่ปุ่นอย่างเดียว
เฮ้ยเหนื่อยจริงเลยเว้ยกูก็อยากจะบอกว่าไปติดตามเพจนะ
เออ อ่าฮะ
นะครับผมชื่อเพจว่าอะไรวะ
พูดไปเถอะพี่เบสตัดออกอยู่แล้วมันผิดมูด
ปิดมุดเลยวะก็นี่โปรโมทหนังเลยเนี่ย
เออ
โปรโมทดิ
ก็โปรโมทก็ดีแล้วไงเอ้ย16 5เราเลยนะเว้ยเพจเราชื่ออะไรนะ
พี่ไบร์ทได้ยินไหมเมื่อกี้
เพจ Signature Film ไง
ได้ยินปะ
ใช่เพจ
ได้ยินปะ
อะไรอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวนะครับทุกคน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 คือ
เมื่อกี้มีเสียงของตกในห้องน้ำ
เมื่อกี้ระหว่างที่เล่ากันอยู่
มัน
พี่ๆทีมงานข้างหลังเขาได้ยินเสียงของตกห้องน้ำ
ในห้องน้ำตอนนี้พี่ทีมงานกำลังดูอยู่ว่าเป็นคืออะไรครับ
ใช่
น่าแสดงว่าขำมุกเป็ดผมฮะหา
อะไร
ขำ
นาการ
ตกปะลองเข้าไป
ขำไงขำ
ขำจัด
ถ่าย ลองเข้าไปถ่ายให้หน่อยว่ามีอะไรตกไหม
อะไรตกวะพี่
อะไรตกอะไรตก
พี่เบสลองเข้าไปถ่าย
ขำ
โอ้ย ขนลุกจริง
หลอกได้ยินปะ
ไม่ได้ยิน
ผมไม่ได้ยิน
ไม่มีอะไรที่อยู่ที่พื้นใช่ไหม
มีแค่อันนี้
อาจจะเป็นลูกแก้วก็ได้นะ
ไม่มีเสียงของตกจริงๆเมื่อกี้มีเสียงอะไรตกจริงๆ
อ่ะเสียงนะ
ไอ้หันไปมองหน้ากับพี่ไบร์ทเลยอะ
นี่เปล่า
ตอนเสียงดังอะ
นี่เปล่าเนี่ย
ไอ้มองเช็คว่ามีคนได้ยินไหม
นี่เปล่าลองปล่อยดิ
ที่ ว่าคือจากห้องนู้นไม่ใช่
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่พี่เบสหัวอันนี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
ใช่
อืม
หัวนี้อยู่ตรงนี้อยู่เลยถ้าตกพื้นมันก็ต้องอยู่ตรงนี้ดิ
อืม
ถูกปะไม่ใช่อ่ะ
จำได้ป่ะตอน
ไม่มีอ่ะ แต่ได้ยินอ่ะ
ก่อนถ่ายอะตอนก่อนถ่ายแล้วเรามานั่งเรื่อง
ไม่มีอะไรตก
ไม่มีใครได้ยินเลย
ผีห้อง ได้ยินเสียงเคาะจากห้องน้ำใช่ไหม
พี่ได้ยินเหรอ
อ๋อที่พี่บอกพี่หนึ่งทำเหรอ
เออที่พี่บอกว่าพี่หนึ่งอะหน้าตีจังเลยอะพี่หนึ่งมาเคาะประตูห้องน้ำทำไมอะ
หนูนึกว่าห้องหมายถึงเคาะตรงนี้หนูนึกว่าพี่หนึ่งเคาะตรงนี้
เอ้า
คือ
เพราะหนูเห็นประตูมันแง้มพี่เหมือนกันปะ
ฮะ ตรงเอาตรงนี้เหรอพี่
เอ้าไม่
หน้าไป
เออประตูมันแง้มไม่ได้ปิด
เห็นเลย ไม่เห็นไม่ได้ดูไม่ได้ดู
อย่างนี้ได้ป่ะพี่
มันเปิดแต่มันปิดเองนะ
คือ
อยู่เหรอ
เอาใหม่เอาใหม่ ฟังก่อนฟังก่อน
คือจำได้ไหมก่อนถ่ายคือก่อนถ่ายอ่ะมีผมเอ๊ะเกอร์คือเหมือนมานั่งเล่าเรื่องผีกันก่อน แล้วมันจะมีเสียงเคาะมาจากห้องน้ำเลย จำได้ใช่ปะ
จำได้พี่ผมนึกว่าเสียงไม่รู้เพราะว่าตอนนั้นอะผมนอนอยู่ใช่
ใช่ อือฮึ ที่พี่บอกว่า พี่หนึ่งเคาะทำไมอ่ะหน้าตีจังเลยอ่ะหน้าตีมือจังเลยพี่หนึ่งมาเคาะทำไมอะไรเงี้ย
แต่พี่ใบไม่รู้ใช่ไหมว่ามัน
คือพี่รู้ว่าเป็นเสียงเคาะจากในห้องน้ำแต่พี่ไม่อยากให้เด็กๆกลัว พี่เลยบอกพี่หนึ่งมาเคาะเคาะทำไมพี่หนึ่งเคาะข้างนอกทำไม
เพราะถ้ารู้กลัวแน่ๆแต่ว่าเมื่อกี้เอาจริงๆตอนที่เกอร์เล่าอ่ะ
แล้วเคาะเสียงแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ยิน
ผมไม่ได้ยินผมไม่ได้ยิน
อ๋อตอนนั้นผมเข้ามานั่งพอดีแล้วผมได้ยินบอกพี่ว่าบอกว่าพี่หนึ่ง
หน้าตีมือ
ใช่
เออ
พี่ก็อยู่ใช่ปะ
ใช่เข้ามาก็เดิน
ได้ยินปะได้ยินเสียงเคาะใช่ปะ
ได้ยินเสียงพี่บอกแต่ไม่ได้ยินเสียงเคาะ
ไม่แต่
เพราะผมอยู่ข้างนอกเดินเข้ามามันไม่มีคน
แต่เมื่อกี้เลยจริงๆตอนที่เกอร์เล่าอ่ะแล้วที่เกอร์หันมาด่าว่าแบบมึงอย่าเพิ่งเล่นกันอะไรอ่ะที่แดนอ่ะสะกิดและแดนพูดคำว่าในห้องน้ำมีพูดเมื่อกี้เลยแล้วนี่ก็เลยบอกเอาดีๆมีแล้วแดนพูดว่าอะไรอะแดนตัดไปเล่นมุกเนาะแดนพูดว่ามีขี้แดนพูดอย่างนี้แล้วเราก็แบบ
ไม่ใช่เมื่อกี้ผมสะกิดพี่ผมบอกว่าเออผมปวดขี้ผมรู้สึกผมปวดขี้แต่ตอนที่พวกพี่นั่งคุยกันอะแล้วผมเข้ามาเล่นกับพวกพี่อะแล้วผมก็ได้เดินออกไปแล้วแบบ ผมรู้สึกนะ ในห้องน้ำผมก็ฉี่ในห้องน้ำแล้วผมก็เลยปิดประตูแล้วเดินออกไปไม่ใช่เมื่อกี้เล่นมุก
แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงในห้องน้ำหันไปมองหน้าพี่ไบใช่ปะ
ใช่
เออแล้วก่อนหน้าที่จะหันได้ยินเสียงในห้องน้ำวอมได้ยินเสียงข้างนอกกับพี่ใช่ปะเมื่อกี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยพี่มองหน้ากับวอมที่อมยิ้มกันอะเสียงแถวแถวแถวข้างนอกเนี่ยดัง
อ่ะแต่ผมก็คิดว่าพี่แกล้งผมก็เลยมองยิ้ม
พี่จะแกล้งทำไมพี่ก็นั่งอยู่กับเรา พี่ก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยแต่ที่พี่อมยิ้มอะคือเสียงดังจากข้างนอกอะ
อ้าวผมคิดว่าพี่แกล้งผมเลยยิ้มเอ้า
แต่เสียงเคาะในห้องน้ำอ่ะคือมันดังมากเลยนะ
เอ้ย
แต่ผมไม่ได้ยิน
ผมไม่ได้ยิน
พี่ได้ยินคนเดียว
ไม่แล้วคือตอนนั้นน่ะคือคนที่เล่าคือพี่ไบร์ทแล้วพวกเราสามคนน่ะนั่งฟัง
นั่งฟังใช่
แต่คือผม100%ผมไม่ได้ยิน
แล้วก่อนหน้านี้ผมเดินเข้ามาข้างนอกไม่มีคนผมเดินขึ้นมาเพื่อจะมานั่งเล่นห้องนี้เฉย
บรรลัยแล้ว
ใช่
คือเอาจริงๆนะมันจะมีบางครั้งที่แบบนั่งอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยพี่ก็จะเหมือนแหงนขึ้นมาข้างบนใช่ปะคือแหงนหน้ามาข้างบนแล้วก็แบบเหมือนพูดเล่น พี่คิดอย่างนี้จริงๆคือ ผมไม่ได้ลบหลู่นะครับผมไม่ได้ลบหลู่นะ คือถ้าอยากจะสื่อสารได้ แต่อย่าทำให้ผมกลัวแล้วกัน ขอให้สื่อสารได้แต่อย่าแกล้งใช่คือเจตนาผมเจตนาดีนะผมไม่ได้มามุ่งร้ายไม่ได้อยากมา ลบหลู่อะไร นี่คือเจตนาผมนะครับ เจตนาผมแค่นี้ไม่ได้อยากมาลบหลู่
กราฟเอาอีกแล้ว
พี่กราฟทำอะไร
ได้ยินเสียง
ฮะ
เสียงเป็นยังไงอะ
เหมือน
เสียงลมพัดเปล่า
ไม่รู้
เดินไปดูเลย
พัดไปกระแทกไงตรงนั้นมันสั่นๆ
อาจจะลมอาจจะลม
ลม
แอร์มันลง
อืมขอให้ลมกระแทก
แต่ที่จริงลมเราปรับเป็น เงียบแล้วมันเบา ดู
ไม่ได้ปรับเงียบผมไม่ได้ปรับเงียบ
ไม่แต่ถ้ากระแทกต้องกระแทกหลายครั้งแล้วไหมหมายถึงว่าต้องมีกระแทกก่อน
มันแบบ มัน
กราฟิกได้ยินเป็นยังไงอะ
มันเป็นขูดๆแบบแนวแบบอย่างคล้ายๆอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างเงี้ย
ลองทำเสียงดูเลย
อย่างเงี้ยแต่ว่าตรงแถวๆเนี้ย ถ้าตรงนี้มันขูดก็นึงนะลอง เสียงมันไม่เหมือนอันนี้เสียงมันเป็นเสียงผ้า
ลองทำกระแทกให้หน่อยดีกราฟ
คือเป็นเสียงเล็บใช่ปะ
เนี่ยกระแทกมันก็มีเสียงเป็นเหล็กอะ
ไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่กระแทกแต่เป็นเสียงขูดยาว
ไม่ใช่มันเป็นเสียงขูดยาวแบบค่อยๆขูดอะ ขูดกับ
เสียวเรียกไปเยี่ย กูอยากร้องอ่ะ
แต่คือเราทำเสียงนั้นไม่ได้อะใช่ปะ
ใช่
มันคือเหมือนเสียงเล็บขูดกับ
เสียงเล็บขูดมันแบบมันกล้องเบาๆอะตรงมุม
เออ
ประมาณนี้ปะ
น่ากลัว
เราควรหยุดไหมอะ
หยุดถ่ายปะ
หรือว่ายังไงอะ
เล่าก่อนเล่าก่อนเล่าก่อน
เอาให้ครบทุกคนไปก่อนก็ได้
ให้ครบก่อนให้ครบก่อน
ไม่เป็นไร
จะไม่เจออะไรมากกว่านี้ใช่ปะ
ขอให้ครบทุกคนก่อนนะครับ
จบเลยเหรอ
จบเลย
พี่เบสว่าไม่โอเคแล้วใช่ไหมณตอนเนี้ยคือเราไม่รู้แล้วว่าเราไม่ได้ลบหลู่แต่เราไม่รู้ว่าเขาพอใจหรือเปล่านะตอนเนี้ยที่เจอกันอย่างเงี้ยเลยขอคิดว่าต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้เล่าเรื่องครบทุกคน
ดัง
นะคะแต่ว่าต้องหยุดแล้วจริงๆขอโทษด้วยจริงๆวันนี้ขอจบ Signature Film เท่านี้นะคะขอโทษค่ะขอบคุณมากนะ
พักลงหน่อย
ขอบคุณมากครับ
คะ
ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็พิมพ์ขึ้นมาใต้คอมเมนต์เยอะๆนะฮะ
อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะ
ไม่แป๊บนึงนะไม่เห็นกราฟิกนะ
ได้ครับ